ที่บริเวณย่านการค้าถนนจอมพล หลังอนุสรณ์สถานท้าวสุรนารี จังหวัดนครราชสีมา นายสุวัจน์ ลิปตพัลลภ อดีตรองนายกรัฐมนตรี พร้อมด้วยนายสุวิทย์ คำดี รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา และนายสุรวุฒิ เชิดชัย นายกเทศมนตรีเทศบาลนครนครราชสีมา ร่วมทำพิธีเปิดกิจกรรม ตรุษจีนโคราชร้อยปี จอมพลถนนหัวมังกร โดยเป็นการตกแต่งร้านค้าในละแวกริมถนนตลอดความยาว หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร เนรมิตให้เป็นบรรยากาศเมืองโคราชช่วงยุคหลังสงครามโลกครั้งที่สอง ซึ่งเป็นการร่วมแรงร่วมใจของบรรดาคนไทยเชื้อสายจีน ต้องการฟื้นฟูย่านการค้าแห่งนี้ เดิมเป็นศูนย์การค้าของความรุ่งเรืองเมืองนครราชสีมา เป็นสถานที่ตั้งของห้างร้านชื่อดังในอดีต ต่อมาความเจริญรุ่งเรืองได้ขยายตัวออกไป ส่งผลให้ธุรกิจซบเซาอย่างต่อเนื่อง กิจกรรมสำคัญในงานคหบดีได้เล่าเรื่องเมืองโคราช พร้อมนำภาพถ่ายในอดีตของโบราณเก่าๆที่เกี่ยวกับประวัติศาสตร์สำคัญมาเรียงลำดับเหตุการณ์ให้คนรุ่นหลังได้ซึมซับเรื่องราวในอดีต พร้อมแวะเวียนชิมร้านอาหารจีนโบราณ ผสมผสานอาหารจีนปัจจุบัน ซึ่งถือว่าเป็นของดีของอร่อยของเมืองโคราช ซึ่งมีผู้สนใจนับพันคนทยอยมาร่วมย้อนรอยอดีตของเมืองโคราชท่ามกลางอากาศเย็น